สวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับมาพอๆกับผมอ่านหาแต่แนวกินคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้เมนู <laughs> เพิ่นนะครับ แหนมส้มงัวครับพี่น้องครับใหญ่ๆครับพี่น้อง เฮ็ดเองได้ครับ <laughs> ห่อใหญ่หลายจนห่อบ่เป็นสภาพแล้ว ได้สองคืนนะครับน่าสิกินได้แล้วล่ะพี่น้องครับ โอ้ย มาครับมา โอยูอายะครับ น้ำบ่ออะไรกินได้อยู่มั้ง โอ้ กลิ่นหอมแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยใบตองออกแล้วคือเหลือหน่อยเห็นเนาะบัดนี้ <laughs> ใช่ล่ะ โอ้นี่ครับ มันคือสีซีดๆจั่งซี้ครับ มันบ่ได้ ราคาเขาเจ้าเฮ็ดมันคือแดงจึ่งครึ่งดีแท้ครับ มาครับมาใส่ครับบักพริกครับ พริกสวนพริกบ้านเราหน่วยน้อยครับ มาครับมาพี่น้องครับมาเดี๋ยวใส่กับ ข้าวเหนียวนี่นะครับ กระเทียมโรยจักหน่อย แก้คาวนะพี่น้องเด้อฝากขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ ฝากจักหน่อยนะครับเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอาร์ทจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องครับ ลุยกันครับ ฝีมือเจ้าของนี่เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บดีครับ สีมันคือบ่แดงคือปื้อปืนเพิ่นเฮ็ด น้อยๆครับ ก็ ออกฤทธิ์แน่นอนอีหลี อืม ลุงกลับไปดูอยู่ โอ้ยยุงกัดยุงใต้โต๊ะนะครับ โอ้ยอแขนดีครับพี่น้อง สีมันก็ออกแบบนี้ครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่น เขาเจ้าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเนี่ยมันก็ออกสีแดงๆดี เป็นน้ำเนื้อบ่ หรือว่ามันต้องใส่สาร หยังนำอยู่ครับเพื่อรักษาสี แล้วอีกสองห่อครับพี่น้อง ท่อกันนี่นะครับ <laughs> เขาเรียกว่า เนื้อโลนึงอ่ะให้ได้สามห่อครับ กำลังดีครับสองคืน สภาพอากาศที่แบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในจักหน่อยบ่ได้แดดจ๋าเด้อครับ มีฝนมีแดดมีเมฆ ของคืนครับ คืนที่สามนี่ ต้องเข้าตู้เย็นนะครับพี่น้อง กระเทียมเก็บหน่อยครับ กระเทียมไทย โอ้ยยุงกัด แน่นครับเด้อพี่น้อง คันอยากรู้สูตรก็ไปเบิ่งในคลิป ก่อนหน้านี้เด้อครับพี่น้องครับ ผม ลงคลิปไว้อยู่ไปเบิ่งว่า สูตรเฮ็ดจั่งใดแหน่พอดีครับกลมกล่อมพอดีนัว บ่ต้องไปปรุงหลายอย่างครับแค่นี้ครับเกลือชูรส สูตรของบ้านสิบ่ใส่ข้าวเด้อครับพี่น้องถ้าใส่ข้าวมันสิเป็นน้ำมันสิแฉะครับ ผมก็เลยเวลาผมเฮ็ดแหนมเนี่ย ผมสิบ่มักใส่ข้าวครับ เพราะข้าวเวลา มันโดนมันเปื่อยมันละลายมันสิกลายเป็นน้ำครับ ใส่แต่กระเทียม กระเทียมก็สามารถเฮ็ดให้ มันเป็นแหนมเป็นเปรี้ยวได้คือกันครับ เขาเรียกว่าเกลือเราเครื่องปรุงเรามันพอเท่านั้น มันบ่เน่า อีกสองคาบครับ <coughs> กินจนสิอิ่มเลยครับเนี่ยเหลืออีก อีกประมาณนี้ มาเริ่มมาเพิ่มนะครับ เห็นบ่ แหนมใหญ่ อาทิตย์หน้าก็เข้ากะเช้าครับก็สิได้ห่อไปกินเฮ็ดงานประหยัดลงได้จักหน่อย ข้าวปะ ข้าวไหม
ไม่กินเนื้อ
อืม โอ้เผ็ดแห้งเลยครับหน่วยหน่อย โอ้เผ็ดครับพี่น้องครับ ขอเวลาบัดนี้ อ่ะ คำสุดท้ายนะครับ ไว้ละอิ่มแล้ว อ่ะ
ถ้าเป็นหมูเอามายำแหนมอร่อยเลยน่ะ
อืมใช่ หมูเราทำให้วันหลัง
อืม อุ้ยแต่ต้องทำเล็กกว่านี้นะ อันนี้มันใหญ่ไป
อ่ะ
หมูเอามายำ
พอแล้วครับให้มาถ่ายแล้ว อืม อิ่มแล้วครับเขาก็แล้ว เหลือเดี๋ยวไปไปกินตอนแรกครับไปเฮ็ดงานตอนแรก เหลืออีกประมาณสองขีดพี่น้อง <coughs> ก่อนจะแห้ง ประหยัดใบตองครับใบตองแพง ใบตองแพงแพงแพงก็ก็เนื้อครับ เดี๋ยว หลุมมะเขายังไงกันพี่น้องครับ ขวดก่อนอ่ะ สำหรับที่นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มากันด้วยครับพี่น้องครับ สุดท้ายครับแซ่บอยู่นะครับ ยิ้มเขากระเบิดพร้อม เหลือเก็บไว้กินแมลงครับ กินเพื่ออยู่พี่น้อง แค่นี้ครับ บายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม